G-View Advice ASRock King IT Network Magnus สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้อิงมากับคีย์บอร์ดจากทาง Ozone นะฮะ ชื่อรุ่นว่า Strike X30 Cyber นะครับ ตัวนี้จุดมุ่งหมายก็คือเป็น Mechanical Keyboard ที่ราคาจับต้องได้นะครับ งบประมาณอยู่ที่ 2,000 ปลายๆนะครับ แล้วก็ได้ฟีเจอร์มาครบครันหน้าตาเกมเมอร์ มีไฟ LED สวิตช์เป็น Blue Switch นะฮะ ซึ่ง Blue Switch นี่หลายคนน่าชอบนะ เพราะเขาเป็นแบบแนว Clicky นะฮะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไง สวยงามแค่ไหน ไปดูกันดีกว่า Ozone Strike X30 Cyber ตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ด 104 ปุ่ม Full Size ขนาดมาตรฐานนะครับ Layout เป็นแบบ ANSI Layout ทั่วๆไป ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถจะไปเปลี่ยน Keycaps ตามท้องตลาดส่วนใหญ่เอามาใส่ได้นะครับ เพียงแค่ดูว่า Bottom Row ของเขานั้นเป็นแบบเท่ากันอย่างที่เห็นตัวนี้หรือเปล่า ก็เรียกง่ายๆว่าตัวนี้ Customize ง่ายนะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างใกล้ๆที่รองข้อมือก็จะเห็นว่ามีแบบอลูมิเนียมนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่ม rigidity ความแข็งแกร่งและความสวยงามให้กับตัว Product ด้วยนะฮะ Dimension ของเขาอยู่ที่ 37.3 คูณ 455.25 คูณ 161.7 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 1.3 กิโลกรัมฮะ บริเวณด้านบน numpad ก็จะเห็นว่ามีโลโก้ Ozone ซึ่งตรงนี้เป็น plate เหล็กดูดีมีราคา ตรงปุ่ม Space Bar นั้นหันเข้าจากด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีคำว่า Strike X30 เป็นไฟ LED ลอดออกมาให้เห็นสวยงามด้วยครับ ด้านล่างของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยก็คือตัวดึง Keycap หรือว่า Keycap Puller ซึ่งมีการติดตั้งมาให้ด้วยด้านล่างตรงนี้เราก็สามารถง้างเอาออกมาใช้แล้วก็เก็บเข้าที่เดิมได้จะได้ไม่หายนะครับ ส่วน Flip Out Feet นั้นสามารถปรับได้ 2 ระดับ ไม่ว่าจะเป็นการปิดแล้วก็ปรับระดับ 1 ปรับระดับ 2 ตามความสูงเท่าที่คุณต้องการ ตัวคีย์บอร์ดนี้ก็เป็นสายถักนะครับ ยาว 1.8 เมตร ตรงหัวก็อย่างที่เห็นนะฮะ มีตัวกันสัญญาณรบกวนมานะฮะ แล้วก็มาดูที่หัว USB บ้าง มีเขียนคำว่า Ozone มาอย่างชัดเจนตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราไม่ใช้เราก็สามารถปิดไว้ตรงนี้ได้เลย ถ้าเราเปิดออกมาก็จะเห็นว่าภายในจะเป็นหัวแบบชุบทองมาเช่นกันครับ Strike X30 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ด gaming เพราะฉะนั้นฟีเจอร์พวก Anti Ghosting และ N-Key Rollover ต้องมีมาให้นะครับ อย่างแรกเลยสมมุติเราเล่นเกมอยู่ เดิน W เลี้ยวขวา D หยิบของ E สามารถทำได้นะครับ ก็ตรงนี้ Rollover เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อมามาลองดูกันดีกว่าว่ากดได้พร้อมกันกี่ปุ่มสำหรับคนที่จำเป็นต้องเล่นเกมกดพร้อมกันหลายๆปุ่มนะฮะ ผมมีแค่ 10 นิ้วนะ ก็จะลองได้แค่ 10 ปุ่มนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สามารถทำได้ ลามมาที่ Y กับ U นิดหนึ่งนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่ามันเกินจำนวนนิ้วที่มีก็ไม่จำเป็นจะต้องมีมากกว่านี้แล้วนะครับ เรียกเป็นว่า N key rover เลยละกันนะฮะ อาการหลอนก็ไม่มีนะครับ อย่างที่กดให้ดูเมื่อกี้ ว่าเรื่องการพิมพ์กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นค่ายหัว Blue Switch นะฮะ ซึ่งก็ Blue Switch หลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบ clicky นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะฮะว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไง ตามนี้เลยครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Mechanical Switch จากทาง Kailh หรือว่าไค่หัวนะครับ หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเป็นแบรนด์นี้จะมีอาการเบิ้ลหรือว่ามีอาการปุ่มเสียเหมือนล็อตที่แล้วหรือเปล่า แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ล็อตใหม่แล้วไม่มีปัญหาแน่นอน ล็อตใหม่ดูยังไงนะครับ พวกที่เป็น housing หรือว่ากรอบใสๆอย่างเงี้ย พวกนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องการเบิ้ลหรือว่าการหลอน ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้จะพังก่อนเวลา อายุการใช้งาน 50 ล้าน key press ใกล้เคียงแน่นอนนะฮะ ส่วน feeling ของเขาก็จะเป็น clicky ตามแบบฉบับของ Blue Switch นะฮะ ก็คือกดไปแล้วจะมี tactile bump ตรงที่ปุ่ม รับรู้ว่าเรา register น้ำหนักการกดอยู่ที่ประมาณ 50 กรัม คล้ายๆกับ Cherry MX Blue นั่นแหละฮะ ส่วน Keycap นะครับ ก็จะเป็น Keycap วัสดุ ABS ซึ่งมีการสกรีนลายแบบ Laser Etch มานะฮะ หรือว่าเป็นการยิงสกรีนเลเซอร์ลงไปนะฮะทำให้เราสามารถเห็นแสงลอดได้ตาม Keycap อย่างนี้นะครับ ส่วน texture ด้านบนก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าออกมาแบบเงาๆนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีเหงื่อก็อาจจะมีคราบเหงื่อติดง่ายๆ แต่ว่าการทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกัน Multimedia Keys ตัวนี้ก็ให้มาครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Play Pause Back Forward หรือว่าจะเป็นพวกปรับเสียงต่างๆ ก็มีมาให้เช่นกัน อย่างที่เห็นตรงบริเวณนี้เลยครับ มาดูเอฟเฟกต์ไฟต่างๆบ้างนะครับ ก็ปรับแต่งไม่ยากนะฮะ เพียงแค่กดปุ่ม O3 ตรงนี้หรือ ozone นะฮะ แล้วก็ F12 อันแรกจะเป็นโหมดธรรมดานะครับ คือติดค้าง ก็จะเป็นโหมดเกมนะครับ ก็คือปุ่มที่เราใช้บ่อยตามเกมอะไรอย่างนี้ อันนี้จะเป็น วิ่งอย่างที่เห็นเลยนะฮะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน Reactive ตามที่กดนะครับ อันนี้วิ่งออกจากปุ่มที่เรากด อันนี้ก็จะวิ่งเหมือน Snake Pattern เป็นงูนะฮะ แล้วก็จะมีค่อยๆเติมเต็มขึ้นมาเรื่อยๆ Breathing ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือปิดแล้ว แล้วก็กลับมาโหมดปกตินะครับ ส่วนการปรับแสงสว่างนั้นก็ไม่ยากเหมือนกันนะฮะ O3 ozone ตรงนี้ แล้วก็ลดแสงในปุ่มนี้ เพิ่มแสงด้วยปุ่มนี้ครับ อันนี้ก็บอกไว้เลยว่าละเอียดพอตัวนะ ผมแนะนำว่าให้กดค้างจนกว่าจะได้ระดับแสงที่ตัวเองต้องการจะดีกว่าครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,890 บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะครับสำหรับของที่เราได้มาอย่างนี้นะฮะวัสดุการประกอบของคีย์บอร์ดนั้นบอกได้เลยว่าดีมากจริงๆนะครับ keycap ก็เป็นการสกรีนมาอย่างดีนะครับ มีไฟ LED มีฟีเจอร์สำหรับ Gamer มาครบครัน ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท Spa Fit Supply ด้วยนะครับ ที่จะส่งคีย์บอร์ดรุ่นนี้มาให้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ